สวัสดีครับวันนี้ครูเชียงรายนะครับจะพาทุกท่านนะครับ ไปใส่เครื่องหมายนะครับ ถูกและเครื่องหมายผิดนะครับใน เซลล์ที่เราต้องการนะครับสมมติว่าเรา ทำการ สมมติว่าเรามีตารางนะครับเดี๋ยวลองทำ สมมติว่าเรามีตาราง นะครับเรามีตารางแล้วก็เราจะอยากจะใส่ เครื่องหมายถูกผิดนะครับตรงนี้นะครับ เราจะใส่ยังไงนะครับให้เรานะครับขั้นตอนแรก ให้เราไปที่แทรกนะครับผม นี่นะครับแทรกตรงนี้นะครับหรือ ใครที่ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ จะเป็นคำว่า insert นะครับ แทรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาดูที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับหรือ symbol นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษ คลิกเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะสังเกตดูตรงนี้นะครับ ของท่านนะครับอาจจะ ไม่มีนะครับอาจจะขอโทษนะครับของในเครื่องของท่านนะครับอาจจะเป็น อันอื่นนะครับอาจจะเป็นเออนี่ครับอันอื่น เราจะหาเครื่องหมายถูกผิดไม่เจอนะครับ ให้เราเลือกเป็น Webding นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับน่าจะไม่ใช่ Webding Wingding หรือเปล่าครับ อ่าครับผม นี่ครับเลือกฟอนต์นะครับ Wingding ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายถูกเครื่องหมายผิดนะครับจะแสดงออกมาตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ สมมติว่าผมจะเอาเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ก็กด แทรกนะครับ คลิกตรงนี้แทรกนะครับ มาไหมอ๋อมาแล้วครับ เดี๋ยวขยาย ขอขยายตรงนี้หน่อยนะครับ อ่านะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ เราจะใส่เครื่องหมายถูกผิดตรงนี้ กดไปที่สัญลักษณ์นะครับ เลือกถูกนะครับ นี่ได้แล้วครับหนึ่งตรงนี้นะครับ เอาเป็นเครื่องหมายผิดใช่ไหมครับ ก็กดที่สัญลักษณ์ แล้วก็เลือกนะครับ เครื่องหมายกากบาทตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะแทรกมาเลยนะครับผม ก็จะขึ้นมานะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือ ไปที่แทรกนะครับ แล้วไปที่สัญลักษณ์นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ เป็นอ่านว่าอะไรครับ wingding หรือเปล่าครับ นี่ครับแล้วเราก็จะเจอเครื่องหมายถูกผิดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถ insert มาใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าบางทีเราเปิดมาปุ๊บ ตรงนี้มันเป็นข้อความปกติอย่างเงี้ยครับ โอ้โห มันหาไม่เจอแล้วครับ นะครับ หายังไงก็ไม่เจอครับ <laughs> ต้องเลือกตรงนี้นะครับ เป็น wingding นะครับ W พิมพ์ก็ได้นะครับ wing นี่ครับ น่าจะอันนี้นะครับ แล้วก็มีสอง สามด้วยนะครับอลองกดสอง สองมีไหม เครื่องหมายถูกไม่มีนะครับ อันสอง อยู่อันแรกนี้นะครับ เนี่ยครับ นะครับ แล้วก็กดแทรกนะครับ เลือกใช้งานได้เลยนะครับ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับสำหรับการใส่เครื่องหมายถูกนะครับ การใส่เครื่องหมายผิดนะครับ ใน Excel นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับครูเชียงรายด้วยนะครับ เพื่อจะทำคลิปเทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ ให้กับพวกเรานะครับ ต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ